กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนนะจ้าทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่ที่เข้ามารับชมนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กับนิรมนต์มาเฮ็ดตามสัญญาเด้อพี่น้องเด้อไปะเดี๋ยวนี้ละมนสิพาไปเก็บผักกูดคลิปนี้ก็ สีเว้าบ่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่ามีคนเพิ่นแนะนำมาให้นิรมนต์ปรับปรุงเนาะเพราะนิรมนต์ก็เว้าดุเว้าบ่อยเนาะพี่น้องเนาะเว้าซ้ำๆนิรมนต์ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อในบางคลิปหรือหลายๆคลิปที่ผ่านมานิรมนต์ก็เว้าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนิรมนต์ก็สิพยายามปรับปรุงเด้อแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้องไปไปติดตามไปชมนำกันกับนิรมนต์เด้อพี่น้องเด้อก่อนเฮาไปติดตามกัน อย่าลืมเด้อกดมากระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งติดตามให้นิรมนต์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิรมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้าให้ดีอย่าอย่ากระโดดข้ามมาโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนิรมนต์ก็สิได้เงินได้หยังกับโฆษณานะจ๊ะพี่น้องจ๋าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปตามนิรมนต์มานิรมนต์เห็นผักกูดแล้วล่ะแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกสูงหรือเยอะหรืออะไรยังไงแล้วหรือยังไปเดี๋ยวเอาหลายพี่น้องไปนำกันไปไป คือเดือนเมษานะเพื่อนๆเดือนเมษาเบิ่งเอา <laughs> โอ้ยเฮ็ดใดๆเราสิได้เก็บผักอยู่บ่ล่ะพี่น้องมันเป็นแบบนี้ สุดยอด เมษาแล้วก็ยัง ฝนตกนะพี่น้องสิเข้าเมษาแล้วก็ได้บ่กี่มื้อเนี่ย โอ้ เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยกล้องนี้ละมนก็ได้ นี่ละมนหมักเก็บยาวๆ ยังสั่นอยู่พี่น้องมันยังสั่นสั่นยังเล็กๆอยู่ โอ้ย ยังน้อยอยู่กำลังไปโตไปโตทางขึ้นเนาะพี่น้อง หิมะลงกลับมาเด้อเห็นตามสัญญาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกปล่อยๆน้ำฝนหิมะลงมาสิเข้าเมษาเลยเลยบุกี่เมื่อยังตกอยู่หิมะลงฤดูพี่น้อง ให้เขาจะสกปรกนะเพราะหมวกเขาเปียกมันโดนน้ำเนาะ เอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บอันเนี้ย ให้มันยาวจากมือสองมือพี่น้องค่อยมาเอาอีกมาเก็บอีกเขา เต็มเลย กำลังออกยาวๆพี่น้อง ยังน้อยอยู่พี่น้อง นี่เราจะเลือกเอาที่มันใหญ่ๆยาวๆหน่อยเนาะ ฝนตกหิมะลงกันยังมาอยู่นะทางนี้ก็ได้ ตาลายเด้อพี่น้อง โอ้ย มันประกอบ นี่ยังบ่ออกมันกำลังโผล่พี่น้องเอ้ยกำลังโผล่ เต็มเลย บ่กรอบเนาะ หิมะนี่แหละพี่น้อง มันบ่ได้หักปัวหักปัว น้อย หลายพี่น้องเอ้ย หลายอยู่เลย มันหักยังเก็บบ่ได้พี่น้องมันน้อยมันยังน้อยอยู่ เหยียบก็มีเลยเนี่ย มันอ่อน เปียกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยหยาบ หยาบหยาบ หมูเด้อมากินรุ่นเนี่ยนี่ละมันขอดขอดใส่ปานได้พี่น้องเลย ยังขอดอยู่ ละมันมากินยาวๆพี่น้องเลย เต็มอยู่พอ โอ้ อาทิตย์หน้าพี่น้องพอดีเก็บอาทิตย์หน้า หลายคัก นี่เดี๋ยว น้อยอยู่ เป็นต่อเก่ามันพี่น้อง มีทางอันกินได้กินบ่ได้เต็มอยู่ อู้เย็นพี่น้องหิมะมันตกแล้วมันหนาว แม่นมดต่อเก่ามันปีที่แล้ว ทั้งอันกินได้กินบ่ได้เต็มอยู่ ที่นี่น้ำมันเห็นทางนี้นะพี่น้องขับรถมา โอ้เย็นเย็นเย็นหนาว หนาวกับผ้าพี่น้องมาเด้อ มาทำตามสัญญานี่นี่พี่น้องเบิ่งหิมะ เห็นบ่เบิ่งหิมะพี่น้อง โอ้ย หิมะตกก็มาด้วยทางนี้ <laughs> โอ้ลมบแลมอยู่เห็นบ่ เห็นน้ำกันบ่เพื่อนน้องมันกำลังขึ้น ตุกุติกิอยู่ โอ้เย็นมือแห้งพี่น้องเลย เบิ่งพี่น้องเทิง เต็มงามคักขนาดเลยพุ่นน่ะ เอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บเอาเด้อนี่มีแต่ เอยอดยิ่งใหญ่อวบๆพี่น้องเลยมามามา เทิงพุ่นรถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เชื่ออีนี่มันทำอะไรเลยเนาะ พุ่นน่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อปีนเด้อค่ะบัดนี้มันชันชันขึ้นอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนู่น กอนู้น กอนู้นก็งาม เว้ยมาเด้อมาเก็บน้ำกันสักคู่สักคนเด้อพี่น้องเอ้ย ออกแล้วเด้อสุดทางกินเด้อค่ะ นะ ปีนก่อนพี่น้องเดี๋ยวเด้อนี่เราพ้นหาบนยืนบนจับก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งซะก่อนพี่น้อง นี่ กำลังออก พังเลยพี่น้องจ๋า รถก็ผ่านไปผ่านมา <laughs> แม่นเมื่อต่อเก่ามันนี่พี่น้อง รถผ่านไปผ่านมา โอ้ยหักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บน้องกัน มามา โอ้หลายแล้วเดี๋ยวที่โดนด่าพี่น้อง เอาไปเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยปีนได้บัดนี้งามคัก โอ้ย มันจะแฉะหน่อยนะเพื่อนๆฝนตก โอ้ โอ้โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้อง ตกสลัดน้อง ตัวอะไรเนี่ย มาเด้อฮักกุฮักกุเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยลื่นเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยขอดูขอโทษเด้อ ตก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  กำลังออก โอ้ย เย็นมือได้เลยเนี่ย โอ้ตกสละเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้เทิงๆงามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย มันยังบลอมบแลมพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันไงจากสองสามมื้อนี่ละมุนพามาเก็บอีกเท่านึง โอ้ยเย็น เย็นลื่นเลยพี่น้องมันปีน ปีนเมื่อกี้เนี่ยลื่น ได้พัดนึงแล้วล่ะพี่น้องเลยกำลังออก แม่นมืดพี่น้องเลยนำหมดฮะ ที่ไปต่อไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลนะ ไปจนสุดพุ่นเลยพี่น้องเลย โอ้ย เย็นมือแข็งมาแล้ว ทางนี้ก็แม่นมืดพี่น้องเลยเห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะ มันยังบลมบแลมพี่น้องมันยังบ่ยาวนี่นี่ละมุนเห็นยาวๆมันทางผู้เห็นป่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่เราจะปีนขึ้นได้ไหมเนี่ยนู่นยาวสวยงามเลยเพื่อนๆโอ้ยสิปีนได้ป่ะล่ะพี่น้อง คุณน่ะ ยาวๆงามๆพี่น้อง เขาสิปีนขึ้นไปเอาได้ป่ะล่ะงามคักพี่น้องเลยนี่ละมันมักกินรุ่นจังสั้นละ โอ้ยคัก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 พี่น้อง ไปปีน ปีนนี่พาพี่น้องปีน นึกก่อนเราจะปีนยังไงเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แล้วเป็นคลองมาจากทางด้านนู้นนะ เราจะปีนขึ้นไปเอาผักกูดสวยๆด้านบน เพื่อนก็หาทางปีนก่อนพี่น้องมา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 ปีนก็นี่ละมนเนี่ยลื่นได้นี่ฝนตกหิมะลงมาใส่ มีแต่ยอดงามๆเทิงๆพี่น้องไปเดี๋ยวนี้ละมนขอตัวปีนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆปีนก่อน ดูนะคะความพยายามของเรา ปีนขึ้นมาเก็บผักกูดโอ้พี่น้องมีแต่ยอดงามๆเดี๋ยวๆอันนี้แบบกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นขนบลอมบลแลมแบบนี้แหละ นี่ทั้งกินได้กินบ่ได้โอ้พี่น้อง โอ้ยสิบ่ลื่นตกลงไปตายวะ <laughs> ความพยายามโทษโทษพี่น้องตาลาย นี่งามบ่นี่นี่เรามันมากินรุ่นนี้แหละพี่น้อง มากินรุ่นนี้โอ้ยไปได้ไหมเนี่ยไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ไหมเนี่ย ดู ชันมากเพื่อนๆตกลงไปก็ตายเลยเลยเนี่ยคุณนะ โอ้ยผักกูดผักงามงามหนึ่งเทิงแม่ โอ้ยพี่น้องเฮ็ดได้ละเขาจะไปเอาได้ งามคัก อุ้ย เดี๋ยวตกมากเลยพี่น้อง เด้อนี่ เก็บน้ำกันเด้อเนี่ยกำลังงาม นี่เรามันหมักกินแบบนี้แหละพัดยังแซ่บพี่น้อง โอ้ลื่น เสียวตก โอ้ยงามบ่งามบ่ บ่ต้องญาติมาดับเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องดราม่าเด้อโอ้ยจึงได้จะขึ้นไปเอาได้นะ โอ้ย เอาถุงมาหน่วยน้อยๆปีนขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย ต้นญาติมันดับพี่น้องเลยพักอันนี้แห้งเด็ดแห้งเตะ โอ้ โอ้ยไปเอาบนนั้นได้จังใดเนาะพี่น้องเลย นั่งแม่ได้ไป นี่ละมนเก็บไม่ถนัดเลยเพื่อนๆเพราะว่า เราปีน กลัวลื่นตก ไปเดี๋ยวไปหาบนยืนดีๆก่อนพี่น้อง ตกลงไปกับหัวซักปักกองดองเลยนะพี่น้องเนี่ย เก็บผักบงามเด้อทางนี้ โอ้พี่น้องเห็นเด้อมันชันเด้อล่ะ ชันมาก เด้อมาเก็บผักกูดน้ำกันปีนค่ะขนาดพี่น้องนี่โอ้ย กำ ยอดปังใหญ่ กำนึงเป็นกำเลยพี่น้อง โอ้ยหัก หักแล้วพี่น้องต้องดราม่าเดี๋ยวพี่น้องเออมันจะเป็นตรงร่องตรงนี้เดี๋ยวมันก็ออกมา แห้งแห้งหักแห้งแตกพักอันนี้ค่ะ โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น ล้มสโนตกลงไปแล้วคอหักตายไม่มีใครเห็นแล้วเนาะ ก็ดูดูจมดูดูก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ให้นี่ละมันได้ว่าใส่ได้จ้ะ นี่ละมันบกเครียดดอก โอ้ยย่านตกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยลื่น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  โอ้ยพี่น้องเลย เก็บกันเด้อม่วนคัก ม่วนกรุ๊บอยู่ผู้เดียวฟีนอยู่เด้อปีนี้พุ่นน่ะ กอเดียวเฮ้อพี่น้อง โอ้ย ปุสะอ่อนน้ำนี่ละมุนบ่เนี่ยมาเด้อผักกูดแรกของปีเราเด้อปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ สองพันยี่สิบสามเนาะว้ายพุ่นน่ะ จูกู้จี้กี้อยู่เสียวตกกับเสียวพี่น้องเอ้ย ที่เว้าดูดูนี่เสียวตกพี่น้องเอ้ยต้องจึ้งต้องยุดต้องพัก โอ้ยเสียวตกกับปานนั่นเด้พี่น้องเอ้ยโทษเด้อ ตาลาย โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนี่มันขอลงไปยืนดีๆก่อน โอ้โอ้โอ้ พี่น้องขี่บ้าตกปกแปกปกแปกดินละมุนกับผีบ้าผีบัวพาพี่น้องมาเก็บได้เนี่ย <laughs> ตามสัญญาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะลง นีละมนก็พามาทำตามสัญญาพี่น้อง ลายคักพุ่นนะมาเด้อมาเก็บเนี่ยตะกอใหญ่ๆตุกุติกิอยู่นี่พี่น้อง ปีนขึ้นมาเด้อค่ะพุ่นนะสั้นตกลงไปหัวซักบกงดองเด้อพี่น้องเลย เบิ่ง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  พาเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งซะก่อน <laughs> ญาติตกตายกับปานนั่นเด้อเด้อเด้อเอ้ยบ่สะอ่อนน้ำบ่เนี่ย ผักกูดแรกของปีนี้นะพี่น้องเบิ่งหิมะกระตกปอกแปกปอกแปกเห็นบ่เนี่ย ตกลงไปลื่นคอหักบกงโด่งตายแล้วพี่น้องเลย สั้นเลยเด้อนี่งามพี่น้องนี่ บ่สะอ่อนน้ำนี่ละมุนบ่เนี่ยมานั่งอ่อนซอดอยู่ผู้เดียวเด้อนี่ เห็นบ่หนาวก็หนาวนี่เห็นว่า <laughs> หิมะเต็มขาอยู่พี่น้องเบิ่งนี่นะเว้ย ขอเว้าขอภาคก่อนเด้อมันอ่อนซอดพี่น้องเอ้ย อ่อนซอดหลายเต็มอยู่พูดอะ อ่อนซอดน้ำนี่ละมุนบ่เนี่ยพี่น้องมาเด้อ มาบอกเอาหลายแล้วพี่น้องมามา มาเก็บน้ำกันโอ้ยเหยียบก็มีนั่งทับก็มีเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนน้ำบ่นี่โอ้ยกีบปักไงปักไงพุ่นน่ะโอ้ย ว้ายว้ายว้าวหลายกันให้ได้เด้อพี่น้องด่าได้เด้อบ่ต้องด่ามาเด้อนี่ฮักเบิดเดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงกลางพี่น้องนี่เบิ่งกอเบิ่งกำเพิ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่อิสาบ่นี่ ว้าวหลายก็ด่านี่ละมนได้พี่น้องเอ้ย นี่ละมนก็สิค่อยๆปรับปรุงเว้าดุ <laughs> เว้าดุอีหลีแหละเว้าวกไปวนมาอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ละมนบ่เครียดดอกด่านี่ละมนโลดแต่อย่าด่าแห้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่งามคักงามคักเด้อไปเด้อทางพี่กระพ่อทางพี่พี่น้องเอ้ยนั่งผับมันหมดแล้วนี่ โอ้ยกำลังออกลายครับมา มาเก็บน้ำกันพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวย้ายกล้องก่อน เอาถุงหน่วยเดียวขึ้นมาพี่น้องปีนนี่ละมนปีนคนน่ะบ่อิสาบ่นี่โอ้ยงามคักงามแน่อะไรเรือนี่พี่น้อง มาเอาไปพัดเด้อผู้ใดอยากกินก็ได้ผู้ใดอยากกินแกงส้มก็มาเอาเด้อ โอ้ยงามคัก โอ้ยโกนี่ก็ได้พุ่นน่ะ <laughs> บ้าอยู่ผู้เดียวเลยเด้อทางค่ะ เก็บผักกูดแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะเอ้ย ฮักมันได้แท้เนี่ยอย่าด่ามาเด้อฮักเบิดก่อบ่ต้องญาติมันสิขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ละมุนใส่เบิ่งเนี่ยตรงกลางมันเนี่ยมันยังสิขึ้นมาเนี่ยเนี่ย เอ้ยคุณน่ะ ปีนเบอร์ ก่อว่าไงนี่ละมุนมันหมักกินแบบนี้พี่น้องเอ้ยมันพัดมันจังแซ่บยำก็แซ่บแกงส้มก็แซ่บโอ้พี่น้อง กลับลำก็ได้ยันตก ยันตก โอ้ยคุณน่ะมันละสั้นเลยแท้เนาะ กีบนี่ก็ได้เอ้ย เอ้ยเอ้ยคุณน่ะ มาพอได้มากินขดๆมาเอาคุณลายค่ะพี่น้องเอ้ยมันหักไปยากยันตกตาย ยันตกตายพี่น้อง โอ้ยทางนี้เด้ นี่เด้ โอ้ย โอ้ยคุณน่ะ อ่อนซ้อนนำบ่ อ่อนซ้อนนำบ่นี่พี่น้องผักกูดงามคัก คุณน่ะ คุณน่ะ นะ เอาไปพัดเอาไปแกงส้ม เด้อ มาเก็บผักกูดฟีนเวอร์นำกันเด้อพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงพี่น้อง จะปีนได้พี่น้อง เอ้ยคุณ หมักกินยาวๆสิพี่น้อง บางคนเขาบ่หมักเด้อคนเพิ่นหมักกินอันแบบ สั้นๆขอดๆเนาะแต่นี่ละมุนมันหมักกินแบบนี้พี่น้องเลย งามค่ะ ที่ละฮักฮักเป็นท่อนเป็นท่อนละพัด ต้ม อี นั่นเนาะพี่น้อง ย่านตกพี่น้องเลย งามคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เสียวตกเลยเลย บางคนเพิ่นบ่เก็บยาวๆสิได้นี่ทุกคนมาเก็บยาวๆเนาะ อย่างว่า กินบ่คือกันเนาะพี่น้อง โอ้ยกอทองกอก็เต็มกำมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะ นะ ยันหัวปลากระเทียมลงไป พี่น้อง สองสองกอพี่น้องเอ้ยสองกอ เต็มกำมือ กล้องใหญ่พี่น้องเอ้ย คนก็มากินยาวๆสั้นๆจ้ะนี่น้ำมันมากินยาวๆพี่น้องเอ้ย อย่าดราม่าเด้อนี่เด้อนี่เห็นบ่ มักกินไปนี่แกงส้มกระแซบมันจะบ่เหม็นเคียวพี่น้องเอาไปลวกก่อนเด้อ ลวกซะก่อนแล้วก็เก็บเข้าฟรีเซอร์พี่น้องเอ้ย ย่านตกเด้อเด้อนี่สั้นคักโอ้ยมาเกิดอีหยังบนนี่เนาะ อันนี้บนนี้บ่เคยมาเก็บจากเธอเลยพี่น้องไม่แต่ขับรถผ่าน มันเท่าเบิดจังหูว่ามีผักกูดให้เก็บพี่น้องเลยดอนนี่ค่ะ โอ้ย เย็นเย็นมือแห้งหิมะมันลง มือแข็งด้วยพี่น้อง จีนจีนเจนเจนมันจามนี่มือแข็ง มือแข็งลาย ยังได้เก็บอีกหลายรอบอยู่เลยเนี่ย เมื่อบ้านมิถุนาพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มาเก็บมันนะนะ มาผัดกลับมาปฏิเถาปะ เก็บแค่โดนนี่โดนเดียวอยากย่างไปบนพุ้นพี่น้องแต่มันย่างย่างมันสั่นเนาะยันตก มามาเต้ามาเก็บนำกันพี่น้อง เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าสิบเก็บได้ทางอื่นแบบนี้แต่นี้ละมนทำหมักเก็บแบบนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอาถุงมาหน่อยน้อยเท่เท่อันนั้นไว้ไปกิน มื้อนี้เห็ดขอเห็ดเป็นสองคลิปด้วยพี่น้อง มันสิบ่ได้มา งานมันหลาย กำลังออกกำลังแตกจ้ะ โอ้โอ้โอ้ กำหัวกันพี่น้องหัวพูน่ะ มัน ตายคัก ฟินเวอร์ เทิงๆพี่น้องเดี๋ยวไปเดี๋ยวปีนโต๊ะ โอ้หนาวพี่น้อง หิมะตก เสียงเขาปวดปวดปวดก่อนพี่น้อง กินขลำขลำลงไปนี่แหละเนาะ ต้น นี่มันมากินแบบนี้เลยพี่น้อง ตกลงไปแล้วตายแล้ว โอ้ยมันเสียงตดเด้อเสียงเสือพี่น้องมันถือฝน โอ้ย โอ้ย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 จักเสียวก่อได้ก่อนพี่น้องเอ้ยฟีนเวอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่งามครับพี่น้องเอ้ยฟีนเวอร์ ม้วนปีนกับม้วนเด้อค่ะ มาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกันเด้อค่ะ จักเสียวก่อได้ก่อนเลยพี่น้องมันหลาย หลายโพด โอ้ย เดี๋ยวจะอึดโอ้ยโอ้ยคากอไม้พี่น้อง คากอไม้ ฝนตกมันเก็บยากหมวกมันบ่ค่อยหล่น เสียงฮักกระดังปวดดังปวดแล้วพี่น้องเอ้ย จะอึด เต็มอยู่ โอ้ยตกซะแล้วเนาะ ตกซะแล้วเนาะ โอเคพี่น้องจ๋า ฝนมันตกมันหลุดเฉอะแฉะไปเบิด วันนี้นี่ละมนเห็ดสองคลิปนะพี่น้องติดตามให้นี่ละมนเด้อนี่คือผักกูดของวันนี้นะเพื่อนๆมีรุ่นขอดกับรุ่นยาวนะเพื่อนๆรุ่นขอดกับรุ่นรุ่นยาว นี่ละมนบ่ไหวแล้วมันหลายอยู่พี่น้องยังหลายอยู่เดี๋ยวมื้อใหม่จะพามาเก็บมื้ออื่นจะพามาเก็บอีกพี่น้อง หนาวหิมะตกนี่ละมนเปียกหมดแล้วพี่น้องจ๋าจังใดนี่ละมนก็ขอฝากคลิปเก็บผักกูด มื้อนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม นี่ละมนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นี่ละมนบุษลุ channel เด้อพี่น้องเด้อนี่ละมนเตมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเด้อสั่นมากระดิ่งดังๆดังๆดังๆให้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่เด้อ จังใดก็ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาเทมาเนาะพี่น้องเนาะรักทุกคนนะจ้าพี่น้องจ้า รักน้อยๆแต่รักนานๆเด้อนี่ละมนนะพี่น้องเอ้ย มาผู้ใดสิมาเอา มาไปพัดเด้อนี่ลายคักมีรุ่นยาวรุ่นสั้นรุ่นขอดพี่น้องมีหมดคุรุ่น มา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 เอาลายคักพี่น้องเอ้ย โอเคนี่ละมนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย Thank you for watching my channel นะคะบ๊ายบายจ้า นี่คือ ดงผักกูดของนิรมนหมดเลยเด้อเพื่อนๆ ด้านบน ใช่หมดเลยข้างล่างก็ใช่หมดจ้ะเพื่อนๆจ้า แบตเตอรี่จะหมดแล้วจ้ะโอเคกลับบ้านเรารักรออยู่เพื่อนๆ